สวัสดีครับผมอ่ามาเจอกันอีกรอบหนึงครับ อ่าวันนี้ก็ เข้าห้องไปตามๆกันนะครับอ่าหลายๆท่านนะครับ ซึ่งกะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับผู้ป่วยนะครับก็เพิ่งออกมานะครับ เมื่อกี้นี่ก็ห้องโล่งเลยนะครับ แล้วผมอยู่ผู้เดียวนั่งเฮ็ดเพจอยู่นะครับ อ่านั่งคุยกับผู้ป่วยในเพจแต่ตอนนี้เพิ่นก็พากันออกมาแล้วครับเออเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่นะครับอยู่แบบพี่แบบน้องครับ กินข้าวหม้อเดียวกันนะครับ กินข้าวหม้อเดียวกัน อยู่น้ำกันต่างบ้านต่างเมืองมาครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็สิเป็นแนวนี้แหละครับผม นี่ละ บรรยากาศที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับเด้ออ่าซึ่งบางท่านนะครับ ซึ่งบางท่านก็เส้นหลุดแล้วนะครับ เออ
เอายายหมอบอกว่ามื้อนี้เขาอีกเด้
เออ เอาเลยเอาเลยจัดไป สู้ๆตัว
หมอบอกว่า
เอาเอาเต้เพิ่นให้เขาอีดีเด้ เอา ถ้าท่านพี่ปูเพิ่นสิมาบอกว่าเนาะ <laughs> ลาบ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  โอ้ย ออกมาอีกแล้วหนึ่งครับ ออกมาโอ้ยเดือดคือส่งยางดีกว่าเก่าแท้
ตอนแรก
เออ
ตัวเรา
มันยางมาเร็วๆเลยไหม อ่ะทอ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 อย่าแลนเด้อย่าแลนเด้อย่าแลนเด้ อุ้ยขนลุกกัน โอ้ขนลุกครับ
เราเหลืองแล้วเนาะตอนแรกกลัวจนหนาเหลือง
อืม
มันเลยไปช่วยเป็นเพื่อนกันไง
พักผ่อนครับพักผ่อนพักผ่อนครับพักผ่อนครับเซินเซินครับเซิน เซินครับเซินเซิน เซินเซินเซิน เซินครับเซิน
ไปจะมาเป็นอยู่หันเบิดแล้ว หมอจนเมีย
เพิ่งมาจากห้องนะครับตามที่ผมได้บอกวันนี้รักษาเส้นนะครับ อ่าวันนี้รักษาเส้นโอ้เดินออกมาผิวเลยนะครับ
เงี้ยวเงี้ยวแม่เจ๊เกียงนี่ละ
เดินออกมาผิวเลยนะครับก็ดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นครับผมก็ดีใจด้วยนะครับ อีกไม่นานก็คงจะมีข่าวดีนะครับ นี่อีกไม่นานก็คงจะมีข่าวดี เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ เบาแล้วอ่าเห็นบ่ อ่าเบาแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะครับบรรยากาศล่าสุดเลยตอนนี้นะครับผม
ไม่เศร้าเลย
อ่า
ไหวไหว ได้ ไหวได้ไหม ไปได้วันอะไรคะจะไหวอะไร
ได้ครับได้ไหว้ได้
อยู่ที่จิตใจเขา
แมน
เจ้าไปทำความสะอาดทางเดินให้ไปถอนหญ้าให้หมด
ไม่น่าคนไข้เหรอแม่เนาะ
เนาะ
อืม
เออ
ไปบอกไปบอกทางไงว่าให้หายให้ดีเด้ออะไร
อืม
มืออื่นจะไปกวดสารเด้อ
ทำกวดสารกวดอะไรให้
อาจจะคุ้นๆนะครับอ่า
กวาดไปถอนหญ้าทางเดิน
เพราะว่า
น่ะเห็นไหมล่ะโอ้
เมื่อเช้านี้ผมได้ทำคลิปไว้อยู่นะครับไปทำความสะอาดศาลตายายนะครับ
ยมีหน้าละดีขึ้นเร็ว
แนวมาไหวในเนี่ย
ไปทำความสะอาดศาลตายายให้นะครับนี่ก็เข้าหาคุณหมอแล้วก็อาการก็ดีขึ้นเลยเมื่อเช้านี้เดินแทบไม่ได้เลยนะครับ ตอนเดินเข้าไปในห้องนี่ตัวงอเลยเดินออกมานี่ผิวเลยนะครับ อ่าเดินออกมาผิวเลยนะครับก็ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับผม
เออเยี่ยม
อ่ายินดีด้วยนะคร
คือัคนเห็น
บ
คือว่าใส่หนูหนูนี่ดิ
นี่ครับอีกคนหนึ่งนะครับที่หันหลังให้ครับคนสุดเลยนะครับคุณพ่อนะครับวันนั้นเส้นหลุดแล้วนะครับเส้นหลุดแต่ว่า คุณหมอให้อยู่อีก หนึ่งวันนะครับก็จะกลับวันพฤหัสนะครับอยู่ดูอาการก่อน
ป้าโซเป็นเสร็จเขา
อ่า อยู่ดูอาการก่อนนะครับ
หมอเห็นอย่างหูบ่หมอไล่โรคที่ทะลักออกมา ไล่โรคบดีแล้วก็สิเจ็บเจ็บมองไล่นั่นแหละ แค่เอาออกมา
บ่แล้วออกทำไมไป
ออกแล้วจ้ะออกแล้ว
ออก
เส้นเจ้าบ่ได้เข่าเด้ แค่โรค
ปิดแต่มันออกพวกเครื่องโต
กินสองไม้แล้วกันเขาจะออก
หาวันเลย
เส้นเจ้าบ่บ่ได้เข่าเลยจ้ะนี่คือโรคเจ้าทะลักออกมาได้นี่อาการนี่
ว่าออกก็เครื่องโตไป
เจ้ากินน้ำหลายๆแล้วก็เหี่ยวออกจากไข้เลย
ไปเยี่ยวยากนี่เดียว
กินน้ำหลายๆแล้วเหี่ยวออกไข้เลยจ้ะ
นี่เป็นอาการของโรคทะลักนะครับ นี่ผลของการที่กินของผิดนะครับ